นะครับ มันเรานะฮะเรียนการเมืองเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราเป็นคนดีในสังคมเพื่อปกครองบ้านเมืองให้ดีขึ้นนะฮะเป็นคนดีของสังคมนะครับ ก็หมดแค่นี้ครับผม
การปกครองการเมืองโดยใช้หลักธรรมเข้า มาปกครองด้วยครับ ก็อย่างเช่นแบบ หลักๆคือ อะไรเดี๋ยวผมจะพูดถึงลักษณะของผู้นำก่อนนะครับไอ้ที่การเมืองในลักษณะของผู้นำอย่างน้อยคือต้องมีพรหมวิหารสี่ครับ เดี๋ยวเอาใหม่
แล้วก็บริหาระคือการบริหารของชุมชนครับ หรือไม่ว่าจะเป็นอบตตำบลอำเภอหรือจังหวัดนะครับผม การเมืองครับผมโดยการได้มาซึ่งอำนาจครับ โดยการแสวงหาได้การมาซึ่งยศสรรเสริญครับผม โดยยกตัวอย่างครับก็คือว่าวัสโสครับ ก็คือว่าวัสสะอำนาจครับผม โดยยกอุทาหรณ์ในภาษาบาลีคือว่าวัสโสอิสริยังโลเกครับ คือมีอำนาจเป็นใหญ่ในโลกครับผม โดยการปกครองสามารถแบ่งออกเป็น3คือ1ครับ ระดับต้นครับการควบคุมตนเองอันนี้ก็คือการควบคุมกายวาจาใจครับ เพื่อให้ฝึกในระดับนี้เป็นระดับบุคคลครับผม แล้วก็ระดับกลางครับคือการสมาคมองค์กรครับผมในการใช้ชีวิตในองค์กรระดับกลางเช่นอำเภอจังหวัดครับผมยกอย่างเช่นเราไปเป็นปลัดอำเภอครับในการบริหารกิจการบ้านเมืองในส่วนภูมิภาคครับผม แล้วก็อันที่สุดท้ายคือระดับสูงก็คือระดับประเทศครับ
แตกต่าง
ครับรัฐศาสตร์กับพระพุทธศาสนาก็คือการนำหลักพระพุทธศาสนา นำหลักพระพุทธศาสนามา เกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองนะครับ เป็นการนำหลักธรรมของ
เต้นเต้นเต้นแรปไปด้วย
การนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้า
สไตล์ใครสไตล์มัน
รัฐศาสตร์ตามแนวพุทธนะครับคือ
เออ
การบริหารบ้านเมือง อย่างว่า รัฐศาสตร์ ตามแนวพุทธต้องมี อะไรวะพรหมวิหารสี่ครับ
มีอะไรบ้างเหรอพวิหารสี่
มี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครับ
เออ
รัฐศาสตร์ตามแนวพุทธ ก็ เอาหลักคำสอนของพระเจ้ามาใช้ในการปกครองครับ ในสังคม อย่างเงียบดิ
อ่า ประมาณนี้
ครับ
อ๋อโอเค